ครับ สวัสดียามเช้านะครับ เช้าวันนี้ก็ มา เหมือนเดิมครับ ดักกุ้งไว้ มาดูว่าหมดหรือยังนะครับ ก็ได้กินมาหลายรอบแล้ว <laughs> มาดู ละกุ้งกันนะครับ พี่สาวผมเนี่ยได้ไหม เออโอเคโอเค ก็มา ไปดูของผม นี่เป็นบ่อ ของป้านะครับเขา ขุดไว้ จะไม่ได้เลี้ยงปลานะเป็นปลาแม่น้ำ น้ำแม่น้ำที่ ที่มันท่วมมารอบที่แล้วนะ แต่ก็ท่วมไม่เยอะ ก็ มาดักเป็นประจำนะครับวันหยุดก็กิจกรรมวันหยุดครับ กิจกรรมยามว่างวันหยุดนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ตามภาษาคนอยู่ ติด ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ตามภาษาคนอยู่ติดท้องไร่ท้องนาเนาะนี่บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนาหลังบ้านครับ นี่เป็นนาข้าว ที่พ่อกับแม่หว่านไว้นะครับ สดชื่นมากครับบรรยากาศยามเช้าวันนี้ น้ำค้างที่อยู่ยอดหญ้านี่เดินมาก็เปียกเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ละที่ดักกุ้งก่อนนะครับผม เราติดตามดูครับ จะให้ดูตอนยกครับ คลิปที่แล้วยกแล้ว memory เต็มพอดี นี่ ที่การ ดักไว้แบบนี้นะครับ ฮึบ ว้าว มีไหม มี พอมีบ้างครับ ก็เริ่มจะหมดแล้วเนาะ เฮ้ย ติดเลยอะ นี่ มีไหมเนาะ ดิ้นเดวๆอยู่เนี่ยครับ นี่ หอย มีอยู่ไม่กี่ตัวครับจะไปดูอีกหลังนึงครับหนึ่ง อีกอันหนึ่งพอได้นะครับเยอะเยอะอันนี้ได้เยอะ นี่โอ้โหพอมีครับพอมี เห็นไหมครับ เดี๋ยวไปเทใส่ ถัง ดูครับว่าได้ ได้พอเต้นอยู่ครับ ไปครับ ผลงานของวันนี้นะครับผม ก็ พอได้เต้นอยู่ครับ น่าจะหมดตัวแล้ว ดักบ่อยจน ได้กินประจำ เหลือน้อยเราก็เลย ก็เลยไม่ค่อยติดนะครับ เดี๋ยวไป ทำกุ้งเต้นครับวันนี้ กุ้งเต้นอีกแล้วครับ กุ้งเต้นวันนี้